โควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 2,299 ราย เสียชีวิตอีก 18 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 2,299 ราย ผู้ป่วยสะสม 2,283,793 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 4,507,228 ราย เสียชีวิต 18 ราย เสียชีวิตสะสม 30,543 ราย หายป่วยกลับบ้าน 1,783 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 21,650 ราย